ชิดาสวัสดีครับ พบกับ ILuke Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าจากไทยไปเมลเบิร์นครั้งแรกนะครับ จะเป็นยังไงนะครับไปตามผมมาเลยครับ หลังจากที่เข้ามานะครับ เราก็ต้องไปดูที่มอนิเตอร์นะครับว่าต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหนนะครับ
วิธีการดูมอนิเตอร์นะครับ อันดับแรกนะครับ เราดู flight บินของเราเวลาแล้วก็ดูเลขเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มารับกระเป๋าก่อนนะครับเผื่อมันจะแตกกันไว้ก่อน
พอเรารู้ว่าเราต้องเช็คอินเคาน์เตอร์ไหนก็ไปเช็คอินกันก่อนเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็รอเช็คอินนะครับ คนเยอะมาก
สำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับการเช็คอินนะครับ ก็จะมีพาสปอร์ต วีซ่า แล้วก็สัมภาระที่จะโหลดนะครับ
แล้วนะครับเราก็จะได้ตั๋วมาสองใบก็คือผมต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์ก่อนนะครับ แล้วก็จากสิงคโปร์ค่อยไปที่เมลเบิร์นครับ เราจะขึ้นบันไดวัดใจแล้ว อุ้ยขึ้นบันไดวัดใจแล้ว
หลังจากขึ้นบันไดมานะครับ เราก็จะผ่านจุดตรวจก่อนครับ สามารถเข้าช่องได้ทั้งสองทางเลยนะครับ เสร็จแล้วให้ออกทางป้ายคนไทยได้นะครับ
ของเราคือ จี ห้า ค่ะ
พอออกจากตมมานะครับ เราก็ต้องไปที่ gate ขึ้นเครื่องนะครับ
เสร็จแล้วเราก็หา gate นะครับ ของเราคือ จี ห้า มัน boarding time ทุ่มสิบห้า
สำหรับใครนะครับที่อยากช้อปปิ้งก็แนะนำให้เผื่อเวลาไว้เยอะหน่อยนะครับ
เรามาไว้ที่ King Power Station นะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นบัตรสมาชิกของ King Power Onyx หรือว่าบัตรดำนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการเราฟรีได้นะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาพักที่เล้าของ King Power นะครับ กิ้งดอง หิวเลย อันนี้คืออาหารเซตแรกนะครับ อีกเซตหนึ่งมาแล้วนะครับ ทุกงาน ตอนนี้เราก็จะถึง เกตแล้วนะคะเหมือนตอนเด็กเลยนะครับ กินไม่หมด พาเด็กน้อยไปทัศนศึกษา นี่กระเป๋า เราลืมคิดเลย transfer ทางนี้ไง เราคือ flight ที
ที อาร์ สิบแปดปะ
เออเมลเบิร์น ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงเนี่ย ที อาร์ สิบแปดปะ
ซี ดี ดี สามหก
สี่สาม
ดี สามหก
ที แอล
พอเราออกมานะครับเราก็ ไปตามที่เขาบอกว่า transfer ไปได้นะ ไม่ได้มีแค่เราที่รีบนะครับทุกคน มีหลายคนที่แบบ เขาก็ต้องต่อเครื่องเหมือนกัน เพราะว่าประตูเครื่องเอ่อที่เราจะบินต่อครับมันเปิด ตรงกับเวลาที่เรา landing เลยนะครับ <laughs> ผมฝรั่งสองคนนั้นโคตรเร็วอ่ะ อย่าหาตกเครื่องนะ วิ่งวิ่งวิ่งดีสามสิบหก สี่สิบแล้ว เมื่อกี้เราลืมเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ เราลืมไปนะครับว่าที่นี่เวลามันต่างหนึ่งชั่วโมง ที่นี่เขาจะเร็วกว่า ที่ไทยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน โคตรเหนื่อย เดี๋ยวไปห้องน้ำกันก่อนนะครับ
สำหรับวิธีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ก็ให้สังเกตประตูขึ้นเครื่องของตั๋วอีกใบเราได้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปรอที่เกตได้เลยครับ
ตอนนี้ผมได้แยกกับเพื่อนแล้วนะครับคงไปตามประมาณนี้
พอเครื่องลงจอดนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ เดินตามเขาได้เลยนะครับ
นะครับเราก็ land แล้วนะครับถึงเมลเบิร์นแล้วนะครับ หน้ามันมากดู <laughs> ดู โอ้โหเยอะไม่ไหว
ก่อนลงจอดนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องนะครับ ก็จะแจกใบตมให้เรากรอกนะครับ แต่หากกรอกบนเครื่องไม่ทันก็สามารถมากรอกตรงนี้ได้นะครับ มีฉบับภาษาไทยด้วยครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตู้นี้ได้เลยนะครับ
นี่นะครับมีแบบภาษาไทยด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ถ้าทำเสร็จนะครับก็จะได้เอ่อใบอันนี้มานะครับแล้วก็ดึงพาสปอร์ตออกคืนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เดินมาหาตู้ SkyBus นะครับอยู่ไม่ไกลจากป้ายที่เราออกมานะครับ เราก็จะได้ไปอันนี้มานะครับใบตั๋วรถเมล์เพื่อที่จะไปที่อะไรสถานีไหนนะ <laughs> Southern Cross นะครับเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรถตรงนี้นะครับทุกคน
การขึ้นสกายบัสนะครับ เราก็แค่ยื่นตั๋วให้เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เก็บของไว้ชั้นหนึ่งแล้วเราก็มานั่งตรงชั้นสองได้เลยครับ
ออกมาจากที่สถานี Southern Cross แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่พักก่อนนะครับ แล้วดูกระเป๋า คือเราทุเล เราก็ <laughs> เอากระเป๋าของเพื่อนไปเก็บเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอากระเป๋าของผมไปเก็บเสร็จแล้วนะครับ เดินอ้อมไปอ้อมมาโคตรเหนื่อยเลย แล้วก็ เมื่อกี้ก็เปิดซิมการ์ดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องไปทำธนาคารก่อน ไปทำแบงค์เพื่อที่จะเอา เลขนะครับ ไปให้กับ ที่ศูนย์ที่เราซื้อซิมมานะครับ มันยาวนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเล่าแบบทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้กี้มีของเยอะนะครับ ไม่ว่างอัดแบบอะไรอย่างนี้นะครับ เหนื่อย ตอนนี้นะครับเราก็ทำเอ่อแบงค์เสร็จแล้วนะครับรวดเร็วทันใจยังดีมีเพื่อนมา
มากเลย
<laughs> เอกสารที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับการมาเปิดบัญชีนะครับ ก็จะมีพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็เอกสารวีซ่านะครับ ใช้เวลาการทำไม่นานนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ
แต่บัตร
เออแต่บัตรแต่บัตรอาจจะต้องรอเขาส่งไปที่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ทำมากินะครับ อยู่ตรงข้ามกับ Southern Cross เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำบัตรมากิเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือข้าวเช้าของเราตอนห้าโมงเย็นนะครับ โคตรหิว ตอนนี้ผมกับเพื่อนก็แยกทางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไป อาบน้ำแล้วก็เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาเจอกันอีกที ไม่รู้ว่าจะออกมาหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาก สำหรับมื้อที่สองนะครับ กินตอน สี่ทุ่มของเมลเบิร์นนะครับ มาม่า คืนแรกที่ออสเตรเลียนะครับ ไปขอพักก่อนนะครับ